เอาละครับวันนี้เราจะมาเก็บถ้วยรางวัลในเกม wwe ทู เค ยี่สิบสาม กันครับผม โดยวันนี้เราจะมาเก็บเฉพาะใน Play Mode ที่ VS กับ เอ ไอ กันนะครับ ซึ่งเราต้องปรับระดับความยากให้เป็นระดับ Legend ทั้งหมดเลย ไปที่ Option ครับ แล้วก็มาที่ Gameplay ตรง Difficult ครับ ปรับให้เป็น Legend นะ ถ้าใครยังไม่เป็น Legend ก็ปรับเป็น Legend แล้วกด Save ได้เลย มาที่ Play Mode ครับทีนี้ อันแรกครับจะเป็นการชนะระดับ Legend โดยที่เราจะไม่มีการติด stun ใดๆเกิดขึ้นเลย เพื่อความง่ายครับ ผมจะตั้งค่าแมตช์นะฮะ อันแรกก็ตั้งเป็นแมตช์ one on one ธรรมดาครับ normal match เลือกตัวละครได้เลยครับ ที่คิดว่าเราจะสามารถจับใส่ท่าไม้ตายได้ทันทีนะครับ เราจะตั้งค่าให้เป็นการจับท่าไม้ตายใส่ท่าไม้ตายแล้วก็ชนะไปเลย จะได้ถ้วยนี้มาง่ายมากครับ ซึ่งเราจะไม่ต้องเสียเวลาด้วยเพราะบอกเลยว่าสู้กับระดับ Legend เนี่ยแม่งปวดหัว Custom Rule นะฮะ Custom Match ปรับอ่า Finish Match นะฮะ ให้เป็น On แล้วก็ปรับ Finisher Match Start เป็น สาม นะครับ กด Accept เรียบร้อย Start Match ได้เลย มาดูฮะ มันง่ายมาก มาถึงปุ๊บครับใส่
Proved to be irreparable.
ท่าไม่ตาย โอ้ย
Oh, stiff punch.
หลบ ได้
He switches it back around.
จับใส่ท่าไม่ตายฮะเรียบร้อยเรียบร้อย
Cena powers it up. And the official.
อันนี้คือเราตั้งค่าแมทให้จับใส่ท่าไม่ตายแล้วชนะ แล้วถ้วยก็จะเด้งครับ เนี่ยฮะ อ่า Stunning achievement อันต่อมาจะเป็นการจับกดนับสามโดยที่ตอนที่เราเจ็บหนักนะครับ ซึ่งเราก็ไปตั้งค่าใน Finisher ให้เป็นสามเลย เราจะได้โดนซ้อมเร็วๆครับ จะได้เลือดลด จะได้เลือดหมดหลอดเร็ว เร็วขึ้น เออ ในตรงนี้เลือกตัวละครอะไรก็ได้นะครับ
H B K, Shawn Michaels is looking to get this show on the road.
โอเค เราก็ปล่อยให้
To be fair, Michael, H B K is a show in and of himself.
อ่า คู่ต่อสู้เรา
From his entrance to the three count, Shawn Michaels never takes his foot off the gas.
ใส่ท่าไม่ตาย ได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ
H B K's signature.
Superman Punch แล้วก็
Reigns Delivers a Superman punch.
Spear นี่
Not dead.
อันนี้เลือดยังแดงอยู่นะ ครับ
Reigns put his stamp on this one.
อันนี้ยังกดยังกดได้อยู่
Pin. Ah, it was too easy for Shawn Michaels.
Still seems a little early.
ต้องให้ เลือดตรง
Roman has been denied. This is not something we're used to seeing, and by the looks of things,
อ่าตรง แถบ สี เขียวเนี่ย หายหมดหลอดไปเลยนะครับ เป็นหลอดดำไปเลย
Superman punch!
Spear เออเอา
And what a maneuver we just saw there.
นี่ ฮะอันนี้ต้องกดให้ทันเท่านั้นนะครับ
A pained look on Michaels.
ห้ามกด payback เด็ดขาดเลยนะครับ
He's down. What?
ไม่งั้นเราจะไม่ผ่านไอ้ตรงนี้เลย
What? What just...
I can't. Uh, agreed, Saxton.
เราต้องกดด้วยตัวเองฮะ
Looks like there's no limit to how much damage this superstar can absorb.
โอเค เสร็จสับ
A rare moment of frustration for Roman.
อันต่อมาครับจะเป็นทำควบคู่ไปเลยก็คือเราจะเป็นการชนะระดับ Legend โดยที่ไม่ออกนอกเวที แม้แต่ครั้งเดียว แล้วก็ชนะโรมันเรนในระดับ Legend โดยห้ามใช้ Payback ครับ Custom Match ก็เอาไปปรับใช้ดูแล้วก็เอาเป็นท่าไม่ตายขึ้นเป็นสามเลยก็ได้ครับ จะได้จบแมตช์เร็วขึ้น ถ้าใครจะเก็บถ้วยเร็วๆนะ โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเป็นแรนดี้ออตันแล้วกัน ปี สองพันเก้า ปีที่ top form
Just the threat of the bloodline is enough for Roman to get into the head of his opponents.
โอเค
But you can't take your focus off of Roman.
อ๋ออันนี้ โดนกระทืบ ครับ ก็คือ
If you worry too much about what the bloodline might do,
เราห้ามออกนอกเวทีเด็ด ขาดเลยนะครับ
then the Tribal Chief already has you beat.
ถ้าคู่ต่อสู้มันจะออกก็เรื่องของมันนะ แต่เราพยายามอย่าโดนมันเหวี่ยงออกหรือว่า
Goodness gracious.
อย่าเดินออกไปเอง
Can Orton withstand this attack?
This can't be how Randy Orton envisioned this match going.
แล้วก็ห้ามใช้ payback ด้วยนะครับ payback ก็คืออ่าที่มันจะมีให้กด อาร์ สอง แล้วก็ตัวสามเหลี่ยมอะครับอ่าถ้าเป็น Joy PlayStation นะครับ
Stomping down.
ถ้าเป็น Xbox ก็ อาร์ ที กับ Y นะครับ
The big dog setting it up.
อ๋อโรมันจะใส่ spear
Randy Orton gets him back.
หลบ ได้ครับเข่าดักอ่าขอภาคสักนิดนึง อาร์ เค โอ ครับนี่ฮะ จับกดไปเลย
Randy Orton, there it is.
Is it enough?
หนึ่ง
The cover!
สอง โอ้ย
What a kick out at two.
ยังทนได้
Reigns kicks out at two and nine tenths. The Tribal Chief stays alive.
เอา ใหม่ครับ เอาใหม่
And this match is still not.
เอาสรพิษกาหายเลือด อาร์ เค โอ
May have just vanquished Reigns.
จบเลยไหมหนึ่งสองโอ้ โห
Kicks out somehow.
กินยากเหลือเกิน
Reigns able to get his shoulder up, and I don't know how many more times he can do that tonight.
อ่า อีกรอบ ครับอีกรอบ
Orton is going to have
อาร์ เค โอ โอ้โห พี่แกก็หลบไม่
You can't take any more of this.
ได้สักครั้ง
This must be over.
two.
โอเคครับชนะไป ดูว่าถ้วยเราจะขึ้นกี่อัน เนี่ยฮะได้สองอันเลยครับทีเดียว ต่อมาครับจะเป็นเราใช้ John Cena นะครับในการใส่ Attitude Adjustment พร้อมกันสองคนนะครับ ซึ่งเราก็จะปรับเป็นแมตช์ สามเส้านะครับ แล้วเราก็เลือกเล่น John Cena นะครับ ปีล่าสุดก็ได้ แล้วก็เอาตัวกิกกี้มาหน่อยก็ได้ครับ ตัวที่แบบไม่เก่งมาก <laughs> เราก็เลือก Judgment Day ไปเลยดิ <laughs> โอเค ไปตั้งค่าครับให้มันมีท่าไม่ตายสามอันครับ จะได้สามารถใช้ได้ตอนเริ่มเลย แต่ก็ทำยากอยู่นะ เอาจริงๆตอนผมเล่น โอ้โห กว่าจะแบบ จับยัดได้อะ มันหลบ มันนู่น มันนี่ โอ้โห อ่ะ หลักๆครับก็คือเราต้อง
Able to reverse.
เหวี่ยงทั้ง คู่นะฮะ
No clue what he hopes to find down there.
ไปที่ turnbuckle ด้านไหนก็ได้ครับ ให้มัน ไปซ้อนกัน
The steel chair, never as innocent as it looks.
นะฮะ ไอ้ฟินบาเลอร์ไปแล้วหนึ่งคนต่อด้วยดาเมียนพรีส นี่ฮะ อัดกันนะครับ
He went right.
แล้วก็ใช้ท่าไม้ตาย ครับ
Look, I know Cena thinks he's superhuman, but this is impossible.
แล้วก็จะแบกสองคนขึ้นมาอย่าง นี้
You wanna take that back, Corey?
จะเป็น Double Attitude Adjustment ครับ
Double A A!
เรียบร้อยครับ Double เอ
Cena can put it away here.
เอ เสร็จครับ อันนี้ ทำ ค่อนข้างยากแต่ก็
He kicked out at two.
ก็ไม่ได้ยากขนาด
Damian Priest rising from the brink with a hell.
นั้นโอเค โอเค อันต่อไปครับจะเป็น เอาอาวุธสามชิ้นนะครับ เข้าไปใน War Game นะครับ เราต้องเลือก แมตช์ War Game ออกมา แล้วเราต้องเลือกเล่นเป็นคนที่ออกมาคนที่สองด้วยนะครับ จะได้เลือกเอา อาวุธได้ ถ้าถ้าขึ้นคนแรกปุ๊บมีสิทธิ์เอาอาวุธเลย ก็ไปที่สล็อตช่องสองก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตัวที่ตัวเองจะเล่น โอเค เลือกเสร็จแล้ว อันนี้ผมเลือกเป็นชอนไมเคิลนะ คนที่สอง โอเค ปรับเวลาให้มันเร็วขึ้นนิดนึง หนึ่งนาทีออกมาอะไรอย่างนี้ จะได้เร็วขึ้นครับ ยังเอาสามสิบวิก็ได้นะ โอเค อาวุธไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากมาย หยิบมา โอเคครับ
Do off of the side of that cage.
ตอนที่เราจะออกมาเนี่ย
I sense danger for everyone coming.
ช่วงที่ เดินออกมาจากกรงนะครับ กด ที่ แอลหนึ่ง
Here we go.
นะครับ
They look ready to get in there and even things up a little.
ย้ำว่าแอลหนึ่ง กดย้ำๆไปเลยก็ได้ครับ มันจะ เดินไปเลือกอาวุธ
The Chief is squared up, but he doesn't think that's enough, apparently.
นะครับ เลือกสามชิ้นนะ อย่าลืม
He's not interested in just evening the odds.
นี่ผมเอาโต๊ะขึ้นมาก่อนเลย
He wants the advantage, and that weapon gives it to him.
โอเค ได้โต๊ะแล้วอันนึง
Averting danger with an elbow to the stomach.
อัน ที่สองเอาอะไรก็ได้ครับขึ้นมา
Oh, that hurt.
The Teams are now equal, but this weapon could be a big difference maker.
โอเค สังเกตดีๆครับจะมีคำว่า get weapon ขึ้นมาเรื่อยๆครับ
Go into this one without a little backup in their
ให้เรากดดักไว้เลยนะ แอลหนึ่ง
He might be the smartest man in the ring right now, ensuring himself a bit of an edge.
นะ ถ้าพอแล้วก็ เดี๋ยวจะเดินเข้าเอง เอาได้มากสุด สามอันนี้แหละโอเคเสร็จแล้ว
And stepping through the door into what is becoming calamity and ruin.
ที่เหลือก็เล่นให้จบเกมครับ
Not a place.
เดี๋ยวถ้วยก็เด้ง เรียบร้อยครับ จบเกม ตูดุ้ง เรียบร้อยครับ โอเค ถือว่าอันนี้เสร็จง่าย ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย บอกเลยว่าวุ่นวายตายชัก กว่าผมจะทำได้ <laughs> โอเค อันสุดท้ายจะเป็นการตุกติกบนเวทีโดยใช้ payback ครับ โดยที่กรรมการมองไม่เห็น เราอ่าผมจะเลือกเป็นอาสึกะนะครับ เราไปที่ edit payback นะครับ เปลี่ยนเป็น poison mist นะฮะ ก็คือไอ้ไอ้ที่นางชอบพ่นนั่นแหละ โอเค ครับวิธีทำหลักๆก็คือมีเก้าอี้นะครับ
Goes under the ropes to get back inside.
ไปเอาเก้าอี้มาจากใต้เวทีก็ได้ แล้วก็เอาไปพาดไว้กับ turnbuckle ครับ จากนั้นคือ
Oh, look at this. She's wedging the chair between the uh, top and second turnbuckle.
ช่วงกรรมการเนี่ย จะไปหยิบเก้าอี้ออกเนี่ย เราเนี่ยเล็งจังหวะนี้ครับ แล้วกด อาร์ ที แล้วก็ X ครับ
Oh, God, she's blinded.
ปรูดเข้าไป ถ้าเป็น PlayStation จะกด อาร์ สอง แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ
Target is set on Brie. She's in peril.
จบครับเสร็จสับ ถือว่าเรียบร้อย อันไหนที่ทุกคนทำแล้วก็มาสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ มีวิธีแบบไหนทำได้ง่ายกว่ากัน แลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสยา